สอง
มาครับนี่ ลาบงัวพี่น้องลาบงัว หลังจากที่ไป ซื้อเนื้อมาแล้วเขียงตะเลิศนั่นเนี่ยบ้านหนองม่วง บ้านหนองม่วง ลาบงัว บ่เฮ็ดหลายเฮ็ด กินน้อยๆเค็มๆ อันนี้มาดูมาดูใกล้มาดูใกล้ เขียงเป็นซี่ถ้าพี่น้อง บ้านนอกเขา บ่ได้เฮ็ดขายนะเฮ็ดกินนี่เฮ็ดกิน สับให้ละเอียด กด stop ไว้ก่อนกด stop ตัวนี้ ปัก นี่ นี่ซอยไว้แล้วพี่น้องเครื่องใน เฮ็ดกินแบบบ้านๆง่ายๆครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยไม่ต้องฟักหลายๆเนื้องามงาม ลาบ ทดสอบเบิ่ง ต่อไป ซอยผักซอยผักนั่นนี่ การซอยผักซอยแบบนี้ที่พี่น้อง ถ้าผู้ใดซอยแบบอื่นน่ะแสดงว่าบ่ถูกวิธี เฮ็ดแบบแบบว่านิพนธ์เนี่ย ถูกวิธี หุ่น ต้องซอยแบบซี่ค่อยถูก ตบตบมัน ยัง หนึ่ง นี่ผัก สะระแหน่พี่น้อง ใส่นี่พร้อมเด้ ใบบักกูดซอยใบบักกูดซอย เพิ่มความหอม แล้วแต่ผู้มักเพื่อนล่ะเนี่ย ซอยเล็กๆซอยแบบนี้ได้พี่น้อง การซอยอ่ะ มาครับเนี่ย ปรุงปรุงได้ไหมนะครับ วิธีการทำลาบทำง่ายๆครับผมก่อนอื่นครับผม ดีที่แม่ค้าเพิ่นให้มาครับ ดี ตัดใส่เลย ถ้าเขา ขมบ่พอเขาก็ ซื้อดี ดีขวดมาอีก แม่ค้ามันให้สองมาสองถุง มาใส่เลย แช่ดีไว้ก่อน ดี เห็นเห็นไหมเนี่ย นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ใกล้ๆเนี่ย เออนี่แหละ แล้วก็ใส่เกลือครับพี่น้อง แม่ม มักดี มักดีครับ ใส่ เกลือไว้พี่น้อง อืม ขมบ่ อืมขมพอดีเลย ตามด้วยผงนัวครับ ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย ผงนัว ขาดไม่ได้ อืม เอาไหม เห็นไหม มันจะแตกมันสิแตกจะไปเจาะ นี่ นี่ ใส่เลือดครับ เลือดเขาบ่ต้อง แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อเลือดอ่ะใส่หน่อยก็ได้ใส่หลายก็ได้ แต่สำหรับบ่าวนิพนธ์ใส่ ใส่นิดๆหน่อยๆครับ พอ ใส่ส่ำนี้พอครับ มันจะพอดีเลย แต่ถ้าสำหรับผู้ใดเฮ็ดขายก็ต้องถามลูกค้านะว่าเป็น มักเลียดหลายบ่ น้อยอยู่น้อยอยู่ใส่อีกน้อยก่อนพี่น้อง ต่อไป พี่น้อง ก็ใส่พริกเด้ปะเนี่ยตามใจชอบเด้อ เผ็ดหน่อยเป็นหลาย อืมใส่สักนิดพอ เดี๋ยวจะกินไม่ได้ ชิม อืม จางอยู่ น้ำปลาหน่อยนึง เพิ่มกลมๆด้วยเกลือ แล้วก็เมื่อกี้มันบกขมพี่น้องเขามีสำรองอยู่ ดีวัว มันมีสำรองอยู่ เมื่อกี้มันบกขม นี่ครับต่อแล้วก็ตามด้วยผักครับ ใส่ตามชอบเด้อบ่มีกำหนดเด้อผักเนี่ย ตามความชอบ ใส่ลงไปเลย มา โอ้หอม แซ่บแล้ว ใส่เบิดเลย ดีกว่า โอ้ วายุมันลืมหยัง ขาดไม่ได้พี่น้องผมลืมผมลืม ข้าวคั่วข้าวคั่วโอ้ย วายุคือบ่กินบ่หอม ข้าวคั่ว วายุ มันคือบ่มีกลิ่นหอม เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องนี่ทำนี้ด้วย พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ โอเคเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับผม